เตียวเดินมาปะอ่า เรียบร้อยครับแบบนี้ แช่แล้วไง
ป้อมเลนดาวของเราถูกโจมตี
ไม่รอดแบบนี้ มาดิ มาดิ อันติมีครับ นี่ไง สวัสดีครับ คลิปนี้มาเล่นซาต้าอีกแล้วนะครับ ถ้ามาเล่นซาต้าเฉยๆ มันก็ธรรมดาไปใช่ปะ จัดไป ซาต้า Execute ซะเลย ไม่โดนใครด่าใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไร โดนก็โดน มันเล่นได้อยู่นะ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไป รีบหาเลเวลสี่ครับตอนนี้
I've made it my lifetime pursuit to create a vivid
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กบรวบคีปให้หน่อยกบ กบอัพหนึ่งเหรอ เออ ไม่เป็นไร เราต้องแย่งปูให้ได้นะครับ
A storm of words!
ลัมเบอร์มันแก้กบได้อะเนี่ย ขอคีปตัวหนึ่งได้ไหม มูลาด อันนี้เราเข้าไปแท็กบัฟ บัฟแดงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มาแท็กกลางอะจบบนนะเพื่อน
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
รอไฟตรงมังกรครับ อันนี้ผมจะไม่รีบบินนะ รอไฟมังกรดีกว่า มันอยู่ในพุ่มนั่นแหละ
To me, my characters Can only been breathe in my own reality.
นี่มาบินในวงไฟดีกว่านะ กด Execute เร็วไป ถ้ากดพอดีอ่ะมันจะลด cooldown นะครับ Execute อ่ะมันจะเหลือสักประมาณห้าวิหกวิอะไรประมาณนี้มั้ง เมื่อกี้กดไวไป
โจมตี
โอ้เริ่มไม่ดีแล้วครับ
Writing isn't so bad. Apart from the black and the
ยังไม่พร้อม
Mister B brings me good luck.
โอเค
Art really was my book.
ได้มังกรก็ยังดีอยู่
A storm of words! I hope my new book lives up to the hype.
ดักดัก เตียวเดินมาปะอ่า เรียบร้อยครับแบบนี้ แช่แล้วไง
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เนี่ยถ้ากด Execute ได้อะ มันจะลด cooldown เหลือประมาณ ห้าหก วินะครับ
รวมตัว
เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้เป๊ะนะ ได้กลางปะ ไม่ได้
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โอ้โห ข้างล่าง มาจากดยับเลย
โจมตี
เฮ้ย มาจาหิว
I've made it my lifetime pursuit
<laughs> แต่ว่าเราเสียป้อมมาดิ
to create and intriguing.
ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นครับ
Art really my book.
ไม่ถึง
สัญญาณเน็ตปกติ
เขาเสียอันติไปแล้วเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม โจมตีป้อมศัตรูเลย
All my fiction is drawn from real life.
ได้กลาง ได้ปะ ไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราจะกระโดดไปนะ ให้เขาตกใจเล่น
ป้อมเลนกลาง
I hope my new book lives up to the hype.
ของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ อื้อหือ ดีไม่โดนยกพอดี ได้ปะวะ ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย กด เอ็ก คิว เร็วไปเห็นไหม คูลดาวน์มันจะไม่ ไม่ ไม่ลดคูลดาวน์อ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้หมดปะเพื่อน เออ
Well Bon Gore Yambon.
สับไป ไม่ตาย มาจามันตายยาก
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
To me,
เคลียร์กลางครับ
my characters are alive. They move and breathe in their own reality.
เคลียร์กลางเอา dark เฮ้ย ได้มาจาด้วย สวยดีอย่างนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แบบนี้ได้ dark ชัวร์ๆครับ
Sometimes I get ideas from Valentino's music.
มาเร็ว ขอบินหน่อย
In my book.
ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย Execute
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง
ฉันขอ buff นะ
มีใครมากันป้อมเปล่า
ช่วยด้วย
วิรวบได้ปะรวบไม่โดน
ป้อมศัตรูเลย
โอ้โห ไม่ได้บู
ถอย
วิบ
โจมตี
เอาบูฉันไปทำไม นี่ไง เอาไปตาย
I've made it my lifetime pursuit to create a vivid
ทำเลนไหมครับ
and intriguing world.
อุ้ยเตียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่รอดแบบนี้ Execute ได้ใช้แล้ว ดันต่อครับ สิบวิมีบินอีกรอบหนึ่ง เราดันล่างไปนะ ใครมากันนะ เราบินได้เลยครับ
โจมตี Abyssal Dragon
รอดู มาดิ มาดิ
มีการป้องกัน
อันติมีครับ นี่ไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Use busy art for the world in my book.
ถอยยาวๆ เอาชัวร์
I need rest. Mister B.
สิบนาที
The cat is called Mister B.
ถอย
He's the first character I ever created.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
อยากได้บัว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Redacted.
ขอบูหน่อย โอเค เอาเลยไหม บินยัดเลยป่ะ เอาป้อมก่อนก็ได้ รวบ อืมรวบไม่โดนนี่ก็ ฮึบ อืมช็อตโยน
ถอย ออกมาแล้ว
กบรวบไม่ค่อยโดนเลยว่ะ มันคอมโบกันไม่ได้
Work! Heed my command!
มีแข็งแล้วครับ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
I hope my new buff lives up to the hype.
วิบ นายจะให้บูเราเปล่า เออ
Yes.
รวบ อืม เล่นข้างบนดีกว่ามา เดี๋ยวบินเข้าไปในป้อมแล้วกดแข็ง Execute เร็วไป กดแข็ง สาม สอง หนึ่ง เอาไว้จบก่อน ว่าจะบินอีกสักรอบ ได้อยู่นะ ซาต้า Execute